สวัสดีค่ะ เบิ่งให้เบิ่งเห็ด โอ้ย เห็ดหลง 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 ลงมาดอกเดียว ป๊าดคือแน่นแท้ ป๊าดดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ ดอกอ่อนๆอยู่ เดี๋ยวเราไปหาหมู่ สิมีหมู่บ่ เห็ดหลง โอ้ยพี่น้อง เบิ่งเห็ดดอกนี่ ป๊าดกำลังน่ารัก โอ้ย พ้อเห็ดอีกแล้ว กำลังน่ารักเลยจ้ะ เอายากอยู่เด้อนี่ อืม น่ะ ดอกงามคัก อ่อนๆอยู่เลยเนาะจ้ะ อุ้ย อุ้ย พอแล้ว พอแล้วบานนี้ เห็นบ่พี่น้องจ้ะ ใบมันบัง ใบไม้บัง อุ้ย พอแล้วบานนี้ คุณน่ะ โอ้ย เถ่าไปนอ บ่ทันเถ่า โอ้ย จะเอาได้อยู่เนาะ เอาได้อยู่นี่ เป็นตาเอาบ่นี่ คือเป็นลา โอ้ย บ่เอาดอกพี่น้อง มันเป็นลา น่าเสียดาย โอ้ย นี่ดอกหนึ่งใกล้ๆกัน ดอกนี้เอาได้อยู่จ้ะ ดอกนี้เอาได้อยู่ ดอกนี้น้อยๆอยู่เอาได้อยู่ นี่ อืม ฝนตก อุ้ย พออีกแล้วพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว แม่มันนี่ เดี๋ยวใส่เบิ่ง นี่ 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 สองดอก แม่มันนี่ โอ้ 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 น้องว่าคือสิบ่ทันเฒ่า พุ่นน่ะ เอ้ย สองดอก บานเฟอร์เวอร์เลย สองดอก สองดอก โอ้ย เขาเก็บกันเลยจ้ะ โอ้ย เบิ่ง หากะสิซอบๆแน่อยู่ โอ้ย นึกว่าสิบ่พอ เสียดายดอกว่าหันเฒ่า สามดอก สามดอก เสียดายดอกว่าหันเนาะ สามดอก ได้สามดอก ดอกว่าหัน โอ้ย ดอกว่าหันพี่เอาถิ่มเลยนี่ นี่ ดอกนี่มัน มันขึ้นลา เดี๋ยวสิหาเบิ่งดีๆ ถ้ามันออก นี่นี่นี่ สามดอก โอ้ย ตัดขากันเลย ห้าดอกนี่ได้แกงหนึ่งเด้อพี่น้อง ห้าดอกได้แกงหนึ่ง เดี๋ยวเขามาตัดขากันว่าสิบ่ย่างเขามาแล้วเด้ ก็เลยอ่ะย่างเขามาเบิง เดี๋ยวตัดขากัน เขาตัดขาทิ่มไปเลยเนาะจ้ะ ขากะสิซอบๆแน่อยู่ดอก แต่ใส่ได้อยู่เนาะ ตัดออกหลายเติบอยู่แล้วจ้ะ มึงเนี่ย พอได้เก็บ กุชชี่ ดอกนี่ข้างในกะ งามอยู่ เขาสิตัดออกหลายเติบเพราะว่ามันมันมันสอบเนาะ อันนี้ยังอ่อนๆอยู่เนาะจ้ะ อันถือฝนไหม ถือฝนหลาย สงสัยอาทิตย์หน้าพุ่นเด้อสิออกหลาย อาทิตย์นี้ยังบ่ทันได้ออกหลายปานใดเนาะ อืมพี่สิตัดออกหลายแน่เด้อเพราะว่า เพราะว่าไอ้ เขาสอบ อันนี้ นี่ ตัดให้เป็นเสียอยู่นี่ล่ะ จริงๆแล้วเห็ดน่ะ อันเขาเกิดจากไอ้สปอร์ของเห็ดเนาะ เวลาเขา อ่า ได้เห็ดแล้วเขาถือกระตายางจังสี่สปอร์เขาก็โลนดอกสปอร์เขาอยู่ใต้ดอก เขาก็โลนไปทั่วป่านั่นล่ะจ้ะ อันนี้อ่อนๆอยู่ แต่สิไปล้างเอาดอก โอ้ยได้แกงหนึ่งได้นี่ห้าดอก เดี๋ยวไปหาต่อเพื่อมันได้เนาะจ้ะ อันนี้ดอกหนึ่ง คือสิบาน โอ้คือสิเถ่า เห็ดผึ้งขาลาย อันนี้เห็ดผึ้งขาลายเนาะจ้ะมันเถ่าแล้ว อันนี้ก็แซ่บเด้ถ้าบ่เถ่า แต่ว่าเถ่าแล้วพี่สิบ่เอา โอ้ย พี่น้อง คิดว่าเห็ดคักๆขาวโจนโพนตั้งอดปด แม่นคักๆสิกินได้บ่แค่นั้นล่ะโอ้แม่นแม่นแม่น เอ้ยบ่มีครอบครัวบ่เดี๋ยวนี้ อืมเออน้ำ โอ้ยแข็งอยู่แล้วจ้าเนี่ย คือบ่มีครอบครัวแน่นอน คือมาดอกเดียว โอ้ยเดี๋ยวเขาตัดขากัน ขาแน่น ขาแน่นๆอยู่แต่ว่าถ้ากินแน่แล้วถ้ากินแน่แล้วล่ะจ้ะ ได้สองสามดอกนี่ได้แกงเลยเด้จังสิ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วพี่น้อง สงสัยฝนสิตก นี่ ได้จักดอกหกเจ็ดดอกได้หม้อแกงหนึ่ง เห็นป่ะจ้ะ อืม ได้หม้อแกงหนึ่ง เบิ่งเนี่ยที่ได้ ได้แกงหนึ่งเลยล่ะแกงหม้อบักใหญ่หนึ่ง ห้าหกดอกก็ได้แกงหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปหาต่อ มากับผู้ซอยคือเก่าล่ะพี่น้องเนี่ย เพิ่นหาอีหยังบุ ผู้ซอยบ่มีประโยชน์ พุกอีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว มันบ่หลายคือประเทศอื่นเนาะมันพ้อหม่องละดอกสองดอก มันบ่ได้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนพอได้พอได้เก็บพอได้แกงแหม โอ้ย นี่ งามๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวตัดขา อือฮึ ขี้ดิน อืม พ้อหม่องละดอกสองดอก ก็พอได้เก็บเนาะยังดีอยู่ อุ้ย ใส่ตะกร้ากุชชี่เรา พระเอกขี่ม้าบักจ่อน พระเอกขี่ม้าบักจ่อนมาซอยแล้ว บอกให้มาอันเก็บเห็ดซอยกับบ่มา ฮัลโหล ฮัลโหล
Hello. Hey, Shooty.
ไปเราไปเก็บกัน อุ้ย น้องจ๋าดอกนี้ โอ้ย งามอยู่ สิพออีกบ่
This one okay of niet?
เนาะ ย่าโอเค ถ้ากินแต่ก็โอเคอยู่ ได้หลายเติบเลยล่ะ ย่างจนเมื่อยพุ่นละบ่ค่อยมีเผ็ด
Still beautiful, huh?
ย่า ได้หลายเติบ เมียแกงตัวเฮาบาดนี้ สิ
You have some?
ย่า
Oh yeah.
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
Already nice, huh?
แกงหนึ่ง วันนี้เฮาก็สิเมียแกงกันตัวเนาะ เพราะว่ามันมีซ้ำนี่ล่ะ
สวยมากอร่อยมาก
เดี๋ยวก็เจอกันใหม่จ้าสวยมากอร่อยมากฝรั่งว่า เดี๋ยวเราก็จะไปแกงกัน
พี่น้องพี่น้อง
พี่น้องจ้า
Kijk dan.
โอ้ยอยู่นี่ ยังถึงนี่บ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตกคลองซะแน่โอ้ยเห็ดอันนั้นเห็ดผึ้งแม่มดความพยายามอันนี้ล่ะแสบขาแข็งตัดออกเยอะ
Oh, this the other one.
Yeah, you cannot eat alcohol.
Drink with alcohol.
Yeah. นี่อันหนึ่งโอ้ย
Nog één.
Yeah. โอ้ย
Oeh. So deep.
เอาขาก็ได้เนาะเพราะว่ามันแสบเลยอันนี้ปาดออกลายอยู่เสียดายเนาะ Only take this one.
And should can help to find or not?
Yeah. Nothing. Nothing here, sister.
Should cannot help? Should can help always. See, smell, look around.
ป่ากลางถนนพี่น้องจ๋านี่ดอกหนึ่งกลางถนนโอ้ยโอ้ชุดกาดิดเอ่อมันเสียแล้วเนาะพี่พ่ออีกดอกหนึ่งใช่ป่ะใช่ป่ะโอ้ดอกนี้ใส่ได้อยู่ดอกนี้ใส่ได้อืมเกิดกลางถนนแบบมีบ่แม่นหลายเด้แต่ว่าหันเกิดซื่อๆกลางถนนหอมหอมโอ้ยได้แกงได้แกงหนึ่งแล้วจุกาได้แกงหนึ่งแล้วไปต่อไปต่อเฮาก็ดีใจเฮาเจอเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเกาลัดถ้าแม่นแต่ขามันยาวแล้วเนาะยังกินได้อยู่เด้อจ้ะนี่ขายาวแล้วหักเอาเลยโอ้ยว่าห่วยคืออย่าว่าพี่หลอกเด้อโอ้ยเบิ่งเบิ่งยางกลับแล้วพ่อดอกนี่อุ้ยเน่าบ่นี่คือบานเพอเวอร์แท้โอ้ยโอ้โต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  already อ้าวเฒ่าแล้วโอ้แต่เสียดายแต่ว่าถ้าแม่นอันนี้ก็เอาได้อยู่ดอกขาแข็งอยู่ตัดเอาขาได้อยู่โอ้ย
So old. How old this one you think?
อีเวทเทนิต
Two weeks?
เน่สองมือก็เฒ่าแล้วเนาะ
One week?
เดินดงเดินป่ากับพ่อได้แกงไปพี่น้องกลับบ้านเฮาได้แกงหนึ่งอยู่ ได้แกงหนึ่ง เห็นป่ะจ้ะ เต็มหม้อคือเก่านั่นล่ะ หากินก็ลำบาก เฮ็ดไก่บ่ออก เดี๋ยวจังเจอกันใหม่ ไปแกงเห็ดกินเฮา ไป